ล็อกกันยัง ล็อกกันยัง นั่นแม่ล็อกบ้านให้ยัง นั่นเห็นละ เห็นว่าปะเนี่ย นาน หาพี่ประตูล็อก กับ
จังไหนประตูว่านี่เปิดก็ยังว่าลืมเปิดไว้ รับเจ้า
ข้าเจ้าเปิดประตูมันกระโดดเข้าบ้านรอด
เจ้ากูกระพิบก็นี่เนาะ
ไปเลยปะเนี่ยจักไปใส่บูปะเนี่ย ไปหาเลย
มึงมาบักเจ้านี่ ย่างมานี่ได้ละก้อยก้อย กูก็ย่างน้ำก้นมานี่แม่มันคือหายไว้ มาปานมาที่หลอกเว้ย
เจ้าก็นั่งฟังเสียงเอาไปผู้หน้าเต็มทรงเลยไปดิ
เจ้าทางมึงย่านกูบ่เจ้ามันออกไปใช้บ่ได้ดอก
มึงเขียน
มันออกไปใช้บ่ได้นี่คันมองนี่มันก็มีกำแพงนี่ คุณเห็นบ่
ไหน
มึงเข้ามาเลย
มันอยู่ไหน
คุณ แม่มึงเลย
มันไปทางนี้มันก็หูจักห้อยยางอยู่เจ้าบ่หู
กูโง่ก็มันตัวสั่น
เจ้าเจ้าย้ายไปขามเลยเจ้านี้นี่นี่นี่
เห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเข้ามาเลย
เจ้า
เบิ้ง กูเอิ้นมึงคือบ่ปาก หมดแม่มันนี่ยังติดเต็มเลยวะ
เจ้าเดี๋ยวจะหางเลย
เจ้า
เจ้า
เจ้ามึงเห็นไหมยังนี่ เจ้า มึงมึงมึงมันยางมันมันแลนบ่เป็นนั่นเชือกข้านั่นมันเห็นจังซี่ล่ะ
เจ้าเสียค่าก็เอาไปหายแล้วบัดนี้เจ้า
โอ้ยเขารถ
เจ้า แล้วนะ
มึงเชื่อว่าเขาบ้าน
มึง
พูดแล้ว
มึง
มึงงงว่ามึงผิดหยัง ฮะ ขอโทษเลย ก้มรับเด้ก้มเด้ก้มยอมขอโทษ
ข่อยไม่ได้ไปไสเลยล่ะข่อยอยู่ทั้งรถตลอดเวลา
ขอโทษ ไม่ไม่ขอโทษยาย ขอโทษ
ข่อยไม่ได้ไปไสข่อยอยู่ทั้งรถตลอดเวลา
ขอโทษ
ข่อยอยู่ทั้งรถตลอดเวลา
โอ้หายตัวปานผีมึงนะ
ข่อยอยู่ทั้งรถตลอดเวลาไม่ได้ไปไสเลยล่ะ
ชุบหน่อยจะตายแล้ว
ไม่ได้เสียไปไสเลยล่ะ
ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษยายตีนะ
อยู่ทั้งรถกับหมาดได้จักหน่อยแน่เนาะ
นี่ มึงมามึงได้ขี่รถบ่ ไม่
เอามันเข้าบ้านไปดิ
ไปเข้าบ้านทำไมไม่ขี่ยังรถอ่ะ
เข้าบ้าน
รถเข็นกูก็จะ นี่เขาเมาเสียเหรอวะ
โมแมน มันตัวแบ่งไรง่วงรอบไหนกับรอบนึงมันตัวแม่ยางออมบ้านนี่ซื้ออีกละ
เมาเสียเหรอบ่บัดนี้
หมกกล้วย